หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าด้วยสบู่สมุนไพรหน้าเงานะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการบำรุงผิวหน้านั่นเอง ตัวช่วยสำคัญที่สุดที่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสนะครับ นั่นก็คือครีมเลอลูกฟ้านั่นเอง ที่จะมาปลุกผิวให้ทุกคนเนี่ยดูตื่นดูสดใสกันนะครับ เนื้อครีมของเรานะครับผมก็เป็นเนื้อครีมที่เราไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น แล้วก็ไม่ใส่น้ำหอมด้วยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ วิธีการทาครีมเลอลูกฟ้านะครับ แนะนำให้ทาหนาๆนิดนึงนะครับ แล้วเช้าตื่นมาเนี่ยหน้าของคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยนะครับผมจะหน้าขาวกระจ่างใสเลยนะครับ แล้วถ้าใครมีสิวหรือว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยก็ ทำให้มันหนานิดนึงตรงที่เป็นปัญหาเรื่องของสิวเรื่องของฝ้ากระนะครับ ปัญหาสิวต่างๆเนี่ยเช้าตื่นมาก็จะยุบและแห้งลงไปนั่นเอง แค่นี้เองครับ เช้าตื่นมาหน้าของเราก็จะขาวกระจ่างใสแล้วครับ พร้อมแล้วครับสำหรับวันนี้ Le Luxe France ปลุกผิวให้ตื่นคืนความสดใส